ช่าง ก็เบ่งดอกค่ะได้ดี
โอ้เรื่องเสียงอีสาน
เป็นหยัง
ไปเรียนไทยก็แล้วแต่เจ้าเจ้าภาพมันจะมาเซ็นสัญญาต่อ
เลยแล้วอ้ายเลยแล้ว เลยมาตะกี้เนี่ยยามมาบ่ทัน
อ๋อคือดีแท้
โอ้ผลงานเสียงอีสานล่ำลือไปไกล เมื่อนั้นเล่นอยู่พุทธอยุธยา
โทรมาแล้วเมื่อตะกี้นี่
เจ้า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 จะเฝ้าคุย เจ้าว่าท่านเห็นผลงานเลี้ยงอีรานซื่อๆเอา
ฮะ
มาเมื่อนี้มาสำหรับพระพุทธมณฑลอีสานนี่ขอโซ่ผลงานให้เถอะ
ผลงานเรียกอีหลาน
เลี้ยงอีราน
เรียกอีหลานยังอยู่บ่
ยังตะนะ
เอาคือว่าพ่อยงตาย
คุณจะย่องตายก็คอยได้ดูแลไหม
ชั่วโมงนี้จะเป็นหัวหน้า
ไม่บ้านนอกเขาเอิ้นหัวหน้าดอก
เอิ้นยังจัด
เขาเขาเรียกว่าบอส ผู้เริ่มแรกมันบอสโจ
บอสโจ
บอสบอย
บอสบอย
ซ้อแอน บอสหลอดยังกะทิบอสหลอดด้วยเนาะ
สลดก
บอสหลอดซ้อลูก
บอสลี่
บอสฝ่าย ไปใช้แฟนคลับหลายอยู่ดอกเอา
เอากันยิตาว่าจิมาเซ็นสัญญากันอยู่นี่
โอ้ยนางนั่งเป็นปืนปืน
โอ้จะมาเซ็นสัญญามือนี่
ทั้งวัดทั้งกรรมการวัดเมารถน้ำหุ่นตัว
เดี๋ยว กำนันคุยบ้าน
กูชิท่านก็แหละมาแลกก็ได้สแต็กเราจะปีใหม่สแต็กคักๆเราเนี่ยนะ แล้วเพิ่งทำกับว่าแข่งตะเทีย
โอ้ยจะบอกคือไทยบ้านไทยเมืองขอนแก่นไหน
ขับไปดีๆใส่มาแล้วเขาเปิดโรงเปิดงานอยู่ใส่ ป๊าดโธ่ ขับดีๆสิมาจ้างมาแล้วเขาเปิดงานแล้วบอกมาแล้วไม่ใส่เลยโอ๊ย
โอ้
โอ๊ย
เอากันแม่เอากันแม่
จะมึงขับยังไง โอ้ โอ๊ย
โอ้ย
โต๊ะแตกระบาดที่กู สันดาน
อย่าให้กัน
ขับรถนะ
นั่นไผล่ะ
ผัวคอยนี่ กูสั่ง
ผัวที่หัน
ผัวคอยพระเยซูนี่นี่ผัวคอยเมื่อเนื้อเมื่อตัวนี่ผัวคอยเมื่อกี่ล่ะ
เนี่ย โอ้ยจะดึงจะดึงคืออะไรทรงนั่นน่ะ
เป็นยัง
บักกะลง
โอ้ย เพราะนี่อยู่ได้กินน้ำมันนี่ล่ะ
อันนี้
เอาเอารถไปเก็บไปกันนะ
อืม
อันนี้อันนี้มันไผ่จัด
ครับดีๆฮะ
อันนี้มันไผ่
ลูกสาวคอยน้องโอลีฟ
โอ้ยอยู่ดี
โอ้ย
ก็ดีเหรอพอดี
โอ้ยพระเจ้า
มึงหนาวเป็นยัง
คนจะไหนมันคือกระป๋อมลอกคราบเนี่ย
ว้าย พวกอีลิงจอกหลับท้องคนน่ะนะ
จับ
เดี๋ยวละบัดที่นี่
ให้แล้วบัดนี้
ว้า
มิดอีหลาอยากอายโคตรคนหลายอีหลามิด
เครียด เครียดบ่เครียดบ่
เช็ด
ยอกยอกคึกรอก
ร้าน เมื่อหือเสแม่มึงนี่ สันดานว้าย
มันมันไห้คือมันเป็นขี่ละหัน
ห้านี่ จะได้อีหยังพูดเนี่ยแม่สิภาพเรียนอยู่สไลเดอร์นะ
เออ
ว่าสาจักการ ภาษาเลยเอาใจยากยากเอาใจลูกนี่ว่าเอาใจผัวอีก
นั่นนั่น
นั่นนั่นเนี่ย
นั่นลั่งแล้วลั่งแล้ว
เป็นยังไงมาดีพ่อเยซาลี
อายพี่น้องคนเนี้ย
โอ้ยนั่นละมาที่นี่
คอยเอาคอย
นี่ละ กูก็บอกให้
ตายบ่บัด
เอาจังที่ที่เจ้าเรื่องลูก
ตายกินของเยี่ยงมาอีลูกกู
นี่ล่ะ พูดพูดแม่มึงอย่าพูดมึงอย่ามา
หามึง
ให้ใกล้กูเด้อ
เอาคนจะได้เป็นตอดปวดใช่
ว้าย
อันนี้ก็หาท่วงตะเขาเจ้าว่าไม่ให้จังไหนมันคือให้หาไว้
คนนั่งรถตั้งหลายมาจะหีเหียเสีย
โอ้ว่า นั่นมาน้อยหนาวหรอวันนี้
ให้ดีๆให้ดีวันนี้ว่าให้ดีๆ
ให้แนวใดสิอีแม่
เอา เอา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 
โอ้ย เป็นน้ำแม่มันหมดละ
ให้จังสี่ตัว
แม่มันเห็นคัก
มันมาถือเทียนในปีใหม่ผลเนาะ
อันจะมาฟังหมอลำสิ
ว่าสิมาจ้างหมอลำเพิ่นแล้วนี่
อ่ะเดี๋ยวขอมาจ้าง
สิจ้างเสียงอีสานหรือสิจ้างเรื่องอีสาน
ว่าสิมาจ้างสิพิสานไปเอาสารเข้ามาปูโอลีฟ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอค่ะสิมาจ้างหมอลำวัดเจ
จ้า สิมาจ้างมาแม่เจ้าภาพนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเฝ้าตัดสินใจจ้างเสียงอีสานบนผลงานเลี้ยงอีราชเนี่ยเป็นหยังคะ
ยังอยู่ตีเล่นกีฬากระได
ค่ะ
ว้ายพระเอกเป็นยังไงพระเอกรอปะ
เนาะเนาะ รอนางเอกกงาม
แม่
พระเอกลูกรอเสียงดี
เออ เออ
นางเอกสาวน้อยๆใจจ้อยบางๆอรชรนอตแอน
บ้า เออเอา เอามาโซ่สักก่อนกันดีเขาชี้จ้างวะนี่ล่ะ
เออ เออเอาปูสานั่ง